เอาละเอายกเป็นคืนเออ
กินขนมเส้นร้านแซ่บในลำปลายมาศ
อ่ายกเป็นคืนโชว์
ตัว เนาะยาย
จ้ะ อืม
อันนี้พิเศษเครื่องในเลยนี่
แต่ตาแซ่บแท้
มีเลือดพร้อม อืมป่นผักเต็มจาน ผักเติมบ่อั้นยายว่า
เอาโลด
นั่นเอาเลย
<laughs> ตามสบายโลดติ
อืม แวะกินก่อนกลับบ้าน
อ้าวอยู่บ้านใดวะ
<laughs> ยายลืมบ้าน น้องเติน
เออ อยู่หนองเตินบ้านนั่นฝรั่งติ ฝรั่งมากินอยู่นี่
แล้วกลับแล้ว
เออ
ยายกับเจ๊ไปส่งกันแล้ว
อา
ตูเจ๊กลับบ้านยังวะ
เสียงเสียงว่ามากินสุดท้ายแล้วนะเพิ่นว่าว่าจะกลับแล้วเพิ่นว่า
ไม่รู้ อืม อืม
ต้องโทรหาเราไปจิตมึงว่าเรากลับบ้านยังวะ
วันนั้นน่ะกินตำส้มดีดี
ลองโทรหาเบิ่ง
เนี่ยเขากินตำส้มดีดี
อืม
เบิดจานเลยอะ
จ้ะ
ข้อยก็ย้องไหมล่ะอู้ย
เรามัก
แฮะข้อยว่า
อืม
แน่นอนแน่นอนก็ว่ายกโป้ให้ดีใจฝรั่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม อีกสี่เดือนมาไหม
อืมฝรั่งใจดีเนาะ
อุ้ยอ่อนอยู่วะมันโทษบ้านหรอบ่
อยู่ใกล้ๆกันติ
เนี่ยใกล้กัน
อืมแต่อยู่คนละคุ้ม
บ่ พี่สาวหนูก็อยู่คุ้มบ่ไกลกันปานใดดอก พี่สาวหนูบ้านเราอยู่ทางปากเข้า
เออ
ปากทางเข้า บ้านหนูอยู่ในอั่น เข้าไปข้างในอีก
เป็นพี่เจ้าบ่คน
พี่สาวหนู
โอ้
อืม
ทางเขาเลยเด้อเพิ่นว่าเออ
อืม
บ่รับวะ
บอกอยู่เดะบอกยายจอยอยู่ยายจอยเพิ่นรู้กันนะเพิ่นมากินตลอด
ขับรถอยู่บ่ อืม
เพิ่นเอาโลกมันกลมว่าซั่นว่าเว้าไปเว้ามาว่าเป็นพี่น้องกันคักเพิ่นว่า <chuckles>
ยายจ่อย
ยายจอยรู้ยายจอยบ่
ยายจ่อยบ้านใด
ยายจอยบ้านตะหนวนนี่ผัวเป็นภารโรงโรงเรียน
อืม บ่ บ่รู้จัก หนูคือบ่รู้จัก
เออเห็นหน้าก็สิอ๋อล่ะ
ยายจ่อย
ว่าพี่น้องหลายอยู่เดะหนองเตินน่ะ
อืม
สวัสดีครับ
ซื้อนั่นซื้อนี่
เจ๊โอ๊ต
อันเมียฝรั่งรู้เบิดเดะล่ะไล่ไปไล่มายายจอยไล่ไปไล่มาโอ๊ยแม่โอ๊ยแม่อยู่หั่นน่ะ
จัก จัก
เออ
พี่สาวหนูเลาคนกว้างขวาง <laughs> อือฮึ
เออ เป็นพี่เลยติ
พี่สาวหนูคักๆนี่ล่ะ พี่สาวคนใหญ่
โอ้ติ
แม่น
จักคนแล้ววะ
หนูมีพี่น้องสี่คน
เออ
มีน้องชายสอง
เออ
พี่สาวใหญ่ผู้หนึ่ง เลาเป็นพี่สาวใหญ่
เออเลาเลาบอกเลาว่าฝรั่งมาเฮ็ดอั่นกำแพงบ้านเลาว่าซั้น
อืม
ยกบ้านแล้วแล้วเพิ่นว่ากำแพงบ้านก่อนแล้ว
อืม
เออ ก็ดีตั่วซั้นดอก
ลูกโดดพร้อม
ซื้อไปให้อีพ่อตั่ว กินแล้วอะ
แม่นเจ้เลาซื้อแล้วบ่ เจ้เลามาตลาด
บ่ ก็เลาล่ะซื้อ เลากินแล้วแล้ว
อืม
พากันนั่งกินแล้วก็เอาให้อีพ่อจักชุดแหน่
อืม
เออ อีพ่อเคี้ยว อั่น อิหยังบ่ได้ปานใดดอก เอาเลือดไก่น่ะ มื้อวานน่ะ มื้อนั้นเอาเครื่องในให้เลาลองชิมเบิ่งว่า
อืม ใส่แข้วปลอมเบิดปาก
อั่น กระแตอยู่คุ้มใดคะน่ะ แต่ไอ้ดาว
ถัดจาก ถัดจากพี่สาวหนูมา ตามหลัง
เออ
ซอย เป็นซอยเข้าไปจั่งซี้อะ
เออ นั่น รู้เบิดเดะนั่นน่ะ
ก็อยู่ใกล้กัน
ดาว
อีดาวก็อยู่เลยบ้านหนูมาหน่อยหนึ่ง เลยบ้านเจ้หนูมาหน่อยหนึ่ง
เออ เออ
ตรงข้าม เลยมาสองหลัง
อืม อีดาว อั่น กระแต
ก็อยู่ละแวกเดียวกันนั่นน่ะ หือ
แต่มันกินแต่ตำส้มไทย
แซ่บ อืม
อันขนมเส้นบ่มีผักบ่แซ่บเดะล่ะ ต้องใส่ผักตั่ว
น้ำยารวม
อืม
กะทิกับฟาง มากินยามใดแซ่บยามนั้น
อืม
บ่รับติ
อันน้อง น้อง
บ่กิน
อันพี่สาวก็ว่าจั่งซั้นล่ะ มันเพี้ยนบ่นางเอ้ย บ่ซั้น เพี้ยนดอกซั้นว่า แซ่บซั้นว่า โอ้ดีใจเดะว่าซั้นว่า
อะ มากับเพื่อน
อืม ว่าไงเพี้ยน
<laughs>
<coughs>
มากับเพื่อน กลับไปบ้านยังจะไปเป็นพี่กับน้องใหม่ มาตลาดเป็นเพื่อนกัน ว่างงานเนาะสู
แต่งงานเบิดแล้ว
จ๋า อิหยังเกาะยาย
อืม ยาก พี่น้องข้อยบ่มาเนาะ พี่น้องข้อยบ่มาธุระ คันมาธุระก็ขี่ไคแหน่ ใช้แต่ขาประจำตั่วนาง
อืม เดี๋ยวลูกค้าก็มาเที่ยงแล้ว ยายน่ะ เลาเฮ็ดแซ่บตั่ว หลังโรงบาลลำปลายมาศ เสียงคือรถเจ๊กูบ่ โอ๊ย บ่แม่น <laughs>
มันมีคันเดียวในโลกนี่บัดเถาะ
เอ้า เสียงคุ้นคุ้น
เสียงรถ
หือ
รถลูกเขยข้อย
อืม
ไปซื้อหยังบุน่ะ
โอเค ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปกินต่อก่อน